สุริยคราสในราศีกัน มีผลต่อดวงชะตา สิบสอง ราศีณวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช้าวันที่ สาม เวลา D หนึ่งจุดสี่หก อ่านต่อ White Heavy Check Mark ในทางโหราศาสตร์แบบพระเวท จะส่งผลอย่างมากในเรื่องของการปกครองด้วยเหตุผลการวางแผนและสุขภาพ ราศีกันเป็นราศีแห่งการพิจารณาอย่างรอบคอบและการวิเคราะห์ ซึ่งคราสในราศีนี้มักนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องเหล่านี้ตามเรือนหรือภพของดวงชะตาแต่ละคน นี่คือผลกระทบต่อทั้ง สิบสอง ราศี หนึ่ง ราศีเมษ ส่งผลในเรื่องสุขภาพ ศัตรูและการทำงานควรระวังปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้น หรือความขัดแย้งในที่ทำงาน คุณอาจพบว่ามีแรงกดดันในชีวิตประจำวันมากขึ้น สอง ราศีพฤษภ เกี่ยวข้องกับความรัก ความคิดสร้างสรรค์และลูกคราสอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง ในเรื่องความสัมพันธ์รักหรือการเลี้ยงดูบุตร คุณอาจมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น หรือพบเจอความท้าทายในเรื่องความรัก สาม ราศีเมถุน ผลกระทบในเรื่องบ้านและครอบครัวคุณอาจพบการเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัย หรือความสัมพันธ์กับครอบครัว มีโอกาสที่คุณจะต้องทบทวนเรื่องรากฐานของชีวิต หรือเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบ้าน สี่ ราศีกรกฎ การสื่อสาร พี่น้องและการเดินทางอาจมีการเปลี่ยนแปลง คราสในภพนี้อาจส่งผลต่อการสื่อสารที่สับสน หรือคุณอาจได้รับข่าวสารที่สำคัญ นอกจากนี้การเดินทางสั้นๆ อาจมีปัญหาเกิดขึ้น ห้า ราศีสิงห์ ครอบคลุมเรื่องการเงินและทรัพย์สินการจัดการการเงิน และทรัพย์สินของคุณอาจมีการเปลี่ยนแปลง ควรระวังการใช้จ่ายเกินตัว และการลงทุนที่ไม่แน่นอน หก ราศีกัน คราสเกิดในราศีของคุณเองส่งผล โดยตรงต่อสุขภาพ และการเปลี่ยนแปลงในตัวตนของคุณ อาจเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกต้องทบทวนเส้นทางชีวิต หรือเผชิญกับความท้าทายที่กระตุ้นให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง เจ็ด ราศีตุล คราสในภพแห่งจิตใต้สำนึกและการสละออกส่งผลให้คุณต้องเผชิญกับความกลัวหรือความเครียดที่อยู่ในจิตใจ อาจต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น หรือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการใช้ชีวิตที่เงียบสงบมากขึ้น แปด ราศีพิจิก คราสอาจส่งผลต่อเพื่อน สังคมและความหวังคุณอาจต้องเผชิญกับความขัดแย้งกับเพื่อนหรือสังคม หรืออาจต้องปรับปรุงแผนงานในอนาคตใหม่ เก้า ราศีธนู การเปลี่ยนแปลงในเรื่องอาชีพ และสถานะทางสังคมคราสในภพนี้ มักจะส่งผลต่อหน้าที่การงานและการเป็นผู้นำ คุณอาจพบว่าเส้นทางอาชีพต้องปรับตัว หรือเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรับผิดชอบ สิบ ราศีมังกร คราสอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องการศึกษา ความเชื่อและการเดินทางระยะไกล คุณอาจมีการทบทวนเป้าหมายในชีวิตใหม่ หรือเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องศาสนาหรือปรัชญาชีวิต สิบเอ็ด ราศีกุม เกี่ยวข้องกับความลับ การเงินที่ได้จากคนอื่นและการเปลี่ยนแปลง ครอสในภพนี้อาจนำมาซึ่งการเผชิญกับความสูญเสีย หรือการเปลี่ยนแปลงที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ สิบสอง ราศีมีน ครอสอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ หรือหุ้นส่วนคุณอาจพบการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ หรือมีความขัดแย้งที่ต้องแก้ไขในเรื่องของคู่ครองหรือหุ้นส่วนทางธุรกิจ การตีความครอสจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งของดาวในดวงชะตาส่วนบุคคล และลัคนาของแต่ละบุคคล
สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมเอาเครื่องรางโบราณนะครับมาให้ดูนะครับที่เห็นด้านข้างด้านขวาของผมเนี่ยด้านหลังด้วยเนี่ยนะครับเป็นเครื่องรางสายพุทธคุณนะครับนะที่มีประสบการณ์บอกกล่าวเข้ามาเพียบนะครับแล้วก็มีประวัติในการใช้นะครับตั้งแต่สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเป็นยันโบราณเป็นมหายันเป็นยันที่เป็นอักขระย่อที่เกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดนะครับและเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญไม่เหมือนยันทั่วไปคือเขียนด้วยลายมือนะครับใช้ฤกษ์มหาฤกษ์ที่ดีต่อดวงชะตาท่านในการเขียนยันนะครับดูจากดวงดาวดูจากดวงในพื้นดวงแล้วก็เขียนยันในช่วงที่ดวงดาวดีกว่าดวงนะครับลงฤกษ์ดูฤกษ์การเงินที่ดีกว่าเงินเดิมนะครับทำให้มันปกปักรักษาดวงชะตาเวลาเขาสร้างเครื่องรางเขาก็จะใช้ฤกษ์ที่ดีแต่อันนี้มันเป็นฤกษ์เฉพาะบุคคลเลย นะครับก็จะดีกว่าเครื่องรางทั่วไปนะครับเพราะดูจากเฉพาะบุคคล จากที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับมีประสบการณ์บอกกล่าวมาค่อนข้างเยอะนะนะครับ นะผมจะให้ดูนะนะครับอันนี้เดี๋ยวจะหาว่าพูดปากเปล่าแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ นะอันนี้ อันนี้คุณนายนาที่อยุธยานะนะครับอันนี้เขาให้เปิดเผยก็เลยเปิดเปิดเผยบางคนไม่ให้เปิดเผยก็ไม่เปิดเผยนะได้รับยันมงคลวันที่สิบสี่นะครับ นะ มีเงินเข้าบัญชีประมาณ ห้าแสน นะนะครับยันมงคลศักดิ์สิทธิ์มากต่อมา อันนั้นธุรกิจนะครับแต่อันเนี้ยวันนี้ถูกสามตัวตรงสองบนตัวล่างนะได้มาอีกหลายแสนนะครับ นะครับผ่านมาแค่สองวันนะนะครับ แล้วก็วันนี้เงินเข้าอีกสองแสนนะครับนะอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็ออกมาหลังจากนั้นมาสามเดือนเนี่ย เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจของเขานะครับเขาก็เลยมาขอรีวิวตั้งแต่บูชายันนวคุณชีวิตดีขึ้นแบบสุดมากเงินเข้าหลักล้านวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสดราคา ห้าจุดห้า ล้านขอบคุณอาจารย์มากโชว์บ้านด้วยนะครับเขาก็จะโชว์บ้านเขามานะครับ อันนี้คือสวดด้วยใจสบายๆนะบางคนเนี่ยก็ได้แสนกว่าๆสี่งวดติดนะครับวันนี้ปังมากนะครับบางคนก็ได้งานใหญ่โครงการใหญ่นะบางคนขายที่ดินไม่ได้บูชาไปสามเดือนก็ขายได้ก็มี นะครับ นะก็มีเยอะ นะครับ นะมีโชคเข้ามาแล้วค่ะนะถูกหวยนะครับ นะยันนวคุณเนี่ยเป็นยันที่เวลาเอาไปสวดเนี่ยคุณต้องสวดให้ใจปราศจากนิวรณ์ห้านะ นะครับให้ใจสบายสบายนะครับ นะ ให้ใจสบายสบายห้ามห้ามมีนิวรณ์ห้าไม่เช่นนั้นจะจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามานะครับทำให้ใจสบายสบายก่อนสวดอันนี้ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะถูกลอตเตอรี่สามใบค่ะนะครับนะอันนี้ก็คือ อ่าเป็นเครื่องรางที่มีมาแต่โบราณกาลนะครับที่ไม่เหมือนเครื่องรางทั่วไปนะครับนะท่านใดอยากได้เนี่ย นะครับก็ไลน์ worayano หนึ่ง worayano สองหรือ ไอ ดี ไลน์ ไลน์แอดนะครับด้านล่างก็ได้นะครับสวัสดีครับ